เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็อยู่กับเกม Roblox นะฮะวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox กับ map ใหม่นะครับซึ่งเป็น map เกี่ยวกับการตกปลานะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนตกปลานะว่าตกปลายังไงไม่ให้พลาดนะครับผมนะฮะแต่จริงๆแล้วผมก็พลาดบ้างนะครับผมนะฮะ จำในสิ่งที่ผมพูดได้ไหมไม่ต้องไปจำนะเพราะวันนี้ผมไม่ได้มาสอนตกปลานะครับแต่ว่ามาเล่นให้ดูว่ามันเล่นยังไงกันนะฮะกับเกมนี้นะครับอันนี้ผมก็งงมากเลยนะครับว่าทำไมแบบนี้เนี่ยมันมีคนเล่นเยอะกันจังเลยนะครับมันมีอะไรดีนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเรามันเริ่มตกปลากันเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะปลานะครับตกปลาก็ง่ายๆนะครับง่ายมากนะครับคุณผู้ชมนะฮะเราก็แค่กดเขย่าเขย่านะกดแค่นี้นะครับง่ายครับไม่ใช่ยากนะฮะใครๆก็ทำได้นะครับผมโอเคนะฮะมากดนะฮะคลิกนะฮะคลิกยาวๆนะผมคลิกยาวๆเลยคลิกยาวๆนะฮะแล้วเราก็จะได้ปลามานะครับเป็นปลาแซลมอนนะครับประมาณ 3.3 กิโลนะครับผมโอเคตกต่อนะครับโอเคตกต่อนะครับตอนนี้เราได้ปลาแซลมอนมาแล้วนะฮะเลเวล4นะครับผมจังหวะนี้นะฮะโอเค ยาวๆไปนะฮะไม่ต้องรีบนะฮะนั่นมันไข่วะมันขี่อันนี้ด้วยเจตสกีนะครับผมมาอีกแล้วปลามาอีกแล้วปลามาอีกแล้วนะฮะตัวนี้แต่เป็นตัวไหนนะมาดูกันนะครับผมโอเคตัวนี้ 5.3 กิโลนะครับผมนะฮะปลาตัวนี้สัตว์เลื้อยคลานนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะจับสักประมาณ3ตัวนะครับแล้วก็เอาไปขายนะครับแล้วก่อนเดี๋ยวเอ้ยกดผิดว่ะโอเคเขย่านะเขย่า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 มาปื๊บป๊าปื๊บป๊าปื๊บปื๊บปื๊บโอเคได้ปลามาแล้วกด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 มาเลยมาดี คิดจะสู้มาดี มาดีจะได้แล้วอุ้ย 1.5 กิโลนะครับผมตัวนี้นะครับโอเคมาคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนขายนะครับว่าขายปลายังไงนะเราเดินมาตรงนี้นะครับผมมันจะมีพ่อค้าคนหนึ่งนะฮะนี่ตรงนี้นะครับผมนี่ไงพ่อค้านะครับนี่คือพ่อค้านะครับเราก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดที่ว่าฉันอยากขายสิ่งนี้นะครับกดเข้าไปฮะแล้วก็เราก็จับปลาขึ้นมานะครับผมแล้วก็ขายนะครับโอเคขายครับจับปลามาแล้วก็ขายนะประมาณนี้นะครับสาหร่ายขายไปนะขายไป ไปนะขายให้หมดนะครับขายโอเคตอนนี้เนี่ยผมมีตังค์ประมาณ6เราจะมาซื้อเบ็ดกันเบ็ดนี้ประมาณ900นะครับก็เบ็ดนี้ประมาณ 5,000 โคตรแพงเบ็ดนี้ประมาณ 4,500 นะครับเบ็ดนี้ประมาณ 12,000 อันนี้900เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ซื้อเบ็ดตัวนี้นะครับผมประมาณ900นะครับปลากันต่อเลยนะครับโอเคไปจับปลากันต่อนะฮะไม่ต้องรีบนะฮะส่วนตรงนี้เราก็สามารถจับปลาได้นะครับตกปลากันเลยนะครับผมค่อยๆตกนะฮะใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะฮะเพราะ Roblox มันไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วนะฮะเราก็ต้องค่อยๆกดนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับแล้วก็ความทันใจโอเคตอนนี้ผมได้ปลามาแล้วนะครับผมได้ปลามาแล้วได้ปลามาแล้วโอเคปลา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 ไปนู่นแล้ว ปลาไปไหนวิได้ปลามาแล้วคุณผู้ชมไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำตัวนี้นะฮะจับยาวๆครับจับยาวๆไม่ต้องรีบนะครับเล่นเป็นก็โอเคปลามาละตัวหนึ่งนะครับมาแล้วมาแล้วไปทางนู้นรออะไรปึ๊บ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 กดค้างไว้กดค้างไว้กดค้างไว้โอเคได้ปลามาแล้วตัวหนึ่งตัวนี้ประมาณ6กิโลนะครับผมหนักใช้ได้เนี่ย6กิโลเนี่ยโคตรหนักนะฮะจับปลากันต่อผมว่าง่ายๆนะเกมนี้เล่นง่ายๆแต่ว่าผมก็งงเหมือนกันนะฮะทุกคนว่าแบบนี้เนี่ย ทำไมคนมันเล่นเยอะขนาดนี้นะครับคือคนเล่นเยอะจริงๆนะครับแบบนี้งงนะฮะว่าแบบนี้มันมี อะไรดีตรงไหนนะครับปึ๊บประมาณนี้นะครับผมง่ายๆชิวๆได้มาอีกแล้วตัวหนึ่ง3กิโลนะครับตัวนี้3กิโลชิวๆเขย่านะครับกดเขย่าบรรยากาศดีนะครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปละบรรยากาศใช้ได้เลยปลานะฮะผมจะค่อยๆตกนะครับผมไม่รีบโอเคมันมาแล้ว กดไว้กดไว้กดค้างไว้นะฮะค้างกดค้างตัวนี้มันดื้ออุ้ย5กิโลนะครับผมตัวนี้5กิโลโอเคผมเบื่อแล้วเดี๋ยวผมจะไปที่ใหม่นะครับผมน่าจะตรงนู้นนะฮะโอเคผมมาแล้วนะครับตรงนี้นะฮะโอเคมาเรามาตกปลากันนะฮะเริ่มกันเลยเขย่าเขย่านะฮะตอนนี้ก็เริ่มตกปลาเป็นแล้วชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะนะฮะผมการตกปลาเนี่ยมันทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะฮะแล้วก็จดจ่อนะครับผมอ่ะเป็นการตกปลาที่สุดยอดมากนะครับปล่อยปล่อยนะปล่อยปล่อยนะปล่อยอุ้ยอย่าปล่อยอย่าปล่อยไม่ได้แล้วไอปลาตัวนี้มันดื้อว่ะดื้อว่ะไม่ยอมให้จับง่ายๆว่ะปลา4กิโลนะครับผมตัวนี้ปลาแซลมอนใช่เปล่าวะไม่น่าใช่ปลาแซลมอนนะฮะตัวนี้ตกลงไหนดีตรงนี้ดีกว่าปึ๊บยาวๆนะฮะตกต่อไปไม่ต้องรีรออย่าชักช้าปลามาแล้วตัวหนึ่งผมว่ามันชิลกันไปแล้วชิลเกินตกปลาเนี่ยชิลจัดกี่กิโลเนี่ยโอ้โหตัวอะไรตกได้9ตัวละไม่ใช่9ตัวดิ กี่ตัววะ 4 1 2 3 4 5 6ประมาณ6ตัวละ ที่ผมตกได้ไอปลาตัวนี้มันดื้อนี่หว่าอุ้ย2กิโลตัวนี้ไป เราไปขายกันนะฮะไปขายกันดีกว่าขายปลาขายปลานะฮะขายปลา มาแล้วครับขายปลากันฮะขายปลากันผมมาแล้วพ่อค้านี่ตอนนี้ผมมาขายปลาแล้วฮะฉันจะขายสิ่งนี้มา ขายตัวนี้ก่อนเลยมาดูว่าเราจะได้ตังค์กี่บาทนะครับผมขายไปขายไปขายไป ขายให้หมดอย่าให้เหลือขายไป โอ้ยอย่าขายปลาไปโอเคเรียบร้อยตอนนี้ผมมีอยู่940นะฮะซื้อได้ยังเอาวิซื้อได้แล้วติดตั้งรออะไรโอเคตอนนี้ผมได้เบ็ดคันใหม่มาละไปตกปลายาวๆนะฮะตกยาวๆนะครับช่างเรือตอนนี้ผมเลเวล11แล้วสวัสดีฉันจะช่วยคุณได้อย่างไรฉันอยากจะเห็นเรืออ๋อนี่นะครับคุณผู้ชมมันมีเรือขายอยู่นะครับนี่ไงเรือพันนะโอ้โหเรือโคตรแพงมีเรืออันนี้ด้วยจนมีเรือโจรสลัดด้วยนะเรือ700ก็มีนะแต่ผมยังไม่เอาเรือกว่าเดี๋ยวผมอันนี้ดีกว่าปลาต่อโอเคเดี๋ยวเราไปตกปลากัน เฮ้ยกระโดดได้ด้วย ไอ้เชี่ย ระบบฟิสิกส์สุดจัด เร็วด้วยนะ ประเด็นอะโอเค มาตกปลา มาแล้วครับ มาฮะ มาฮะ ผมรู้เลย ตานี้ผมตกได้ฉลามแน่นอนค่อยๆตก ไม่ต้องรีบนะฮะเขย่าเบ็ดให้เรียบร้อย มาฮะ มาฮะ นี่ไงปลามาแล้ว ปลามาแล้ว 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 ปลามันดิ้น ปลาดิ้น ปลามันดิ้น ปลาไม่ดิ้นแล้วเอ้ย ปลาดิ้น ปลาดิ้น กี่กิโลเนี่ย เฮ้ย 9 กิโล เฮ้ย ตัวนี้ 9 กิโลเลย สุดยอด 9 กิโล ถือว่าหนักใช้ได้นะครับ 9 กิโลเลย ตัวนี้จะกี่กิโลนะ ตัวนี้จะกี่กิโล กี่กิโล ยาวๆครับผม ยาวๆ ปืดๆไป ปืดๆไป เฮ้ย หนักนิดเดียวเอง เบาจัด โอเค ค่อยๆตกนะครับผม ไม่ต้องรีบ รีบไปเพื่ออะไรนะครับ เฮ้ย ได้ปลามาอีกแล้ว ได้ปลามาอีกแล้ว ปล่อย ปล่อย เฮ้ย ตัวนี้หนักแน่เลยทรงนี้ 1.4 กิโล <laughs> ไม่หนักเลย เฮ้ย ไม่เห็นหนักเลยวะ ขึ้นได้ไหมเนี่ยเอ้ย ขึ้นได้ด้วย โอเค สวย ไม่ถึง มันไม่ถึง โอ้ สมจริงจัด ปั๊บ โอเค เขย่าเบ็ดตกปลาชิวชิวปลาตรงนี้มันเอาเรื่องเว้ย เอาเรื่องเว้ย มันหนักเว้ย ตัวนี้มันหนักเว้ย ตัวนี้มันหนักเว้ย ไอ้นี่มันเอาเรื่อง เฮ้ย เฮ้ย มันจับยากยังวะ ไอตัวนี้มันจับยาก เอาเหลืองเหรอ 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 อุ้ย กดค้างไว้ กดค้าง ทุกคน เอ้ย ผมว่าผมไปเลยว่ะ ไป ขายปลา เฮ้ย การว่ายน้ำแบบสมจริงนะฮะ แค่นี้ก็ไม่ต้องใช้เรือแล้ว ดูดิ โอ้โห ว่าไงเพื่อน ว่าไง เฮ้ย เร็วด้วยนะ ประเด็นอะ เฮ้ย นี่ไง ไปนะไปนะฮะ โอเค ผมมาแล้วพ่อค้า มาขายไอ้นี้แล้ว ฉันต้องการขายพ่อค้าขายเข้าไป ขายเข้าไป ขายเข้าไป โอเคเอานะครับคุณผู้ชมนะ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกัน part ต่อไปนะครับผมลาก่อยนะครับ ลาแล้วลารับลาเลยนะ บ๊ายบายนะครับผมแล้วเจอกันใหม่